ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย้
งั้นเริ่มเลยนะ สาม สี่ ชื่ออะไรคะ
การ์ตูนหรือจะเรียกว่าแคทก็ได้
ชื่อเล่นล่ะ
การ์ตูน
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ วันเกิดล่ะ
28 ตุลา 2555
อายุล่ะ
ชงโกดมั้ง
คุณล่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้
สูงเท่าไหร่เหรอ
เตี้ยชิบหาย
อยู่ที่ไหนเหรอ
ไม่รู้ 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 ผมไม่รู้
จุดเด่นล่ะคะ
มือคิวต่ำกว่า 100
ไหนๆ ก็ลองพากย์เสียงทีสิ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ ทักทายพูดอะไร
ฮาว
นอกจากไลฟ์ล่ะคะ โอชิมาร์กล่ะ แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ไม่ ไม่ ผมไม่เคยแท็กในไลฟ์
แฟนอาร์ตล่ะ
ไม่มี
แฟนเนมล่ะคะ
ไม่ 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 ไม่
สิ่งที่ชอบล่ะคะ ของที่ชอบล่ะ
ถ้าผมบอกรักเขายังไงเขาก็ไม่รักผมหรอก
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
วิงการเดียมเอลิมิโอซา
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
รักนะคะ
ชอบทานอะไรเหรอคะ ชอบดื่มอะไรเหรอ
โกกาโกลา
ชอบมังงะแนวไหน
ไม่ ไม่ ผมดูแอนมังงะ
แนวอนิเมะล่ะ
ก็บอกว่าไม่ดู
เกมสุดรัก
บอลสตาร์
เพลงที่ชอบล่ะ
Why not me
ไม่ชอบอะไรเหรอ
แปลยืด
นับถือใครอยู่
ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ความฝันของเธอล่ะ
ฉันจะเอาปืนให้ได้เลย
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
บลา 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 บลา